คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ
มิตรภาพไม่มีราคา แต่มีคุณค่าเสมอทุกกาลเวลา เอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง จงให้ใจขมขื่น และใจขัดเคือง และใจโกรธ และการทะเลาะเถียงกัน และการพูดให้ร้าย กับการคิดปองร้ายทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากท่านเถิด และท่านจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และอภัยโทษให้กัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น ในสังคมปัจจุบันนี้ เราควรที่จะตระหนักถึงการที่เราได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วโดยพระคุณของพระเจ้า แต่เมื่อเราดำเนินชีวิตในการประพฤติปฏิบัติตัวของเรา เราสมควรที่จะสำนึกถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเรา เพื่อจะหลุดออกจากอุปนิสัยที่คุ้มดีคุ้มร้าย ยอมให้อารมณ์พาไป เพื่อเราจะสามารถรักคนที่ไม่น่ารักได้ เข้าใจคนอื่นเป็น และทำได้ โดยมีท่าทีที่ถูกต้อง เราจึงจะอยู่ในสังคมด้วยความปรองดองและความดีงามของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ช่วยให้เราเห็นภาพความเชื่อมโยงระหว่างพระคุณของพระเจ้ากับการใช้ชีวิตของเราในสังคมอย่างเปี่ยมด้วยความเมตตาและความรัก ถ้าเช่นนั้น เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรดี หนึ่ง ขอพระเมตตาของพระเจ้าเป็นแบบอย่างอันดีของเรา พระเจ้าทรงยกโทษบาปผ่านพระเยซูคริสต์โดยไม่คิดมูลค่า แม้ว่ามนุษย์ไม่คู่ควร การอภัยนี้ไม่ใช่แค่การให้อภัย แต่เป็นการมอบชีวิตใหม่ให้เราเป็นคนใหม่ที่สะท้อนพระลักษณะของพระองค์ สอง โครินธ์บทที่ห้า ข้อที่สิบเจ็ด ดังนั้น เมื่อเราตระหนักว่าเราได้รับพระคุณที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน พระเจ้าจึงทรงเรียกเราให้แบ่งปันพระคุณนั้นต่อผู้อื่น จงอภัยเหมือนพระเจ้าอภัยให้เรา สอง ความรักที่ลงมือทำจริง การสร้างมิตรภาพและให้เกียรติผู้อื่นเหนือกว่าตัวเอง ฟิลิปปีบทที่สอง ข้อสาม ไม่ใช่แค่คำพูด แต่ต้องแสดงออกผ่านการกระทำ หลีกเลี่ยงการตัดสินปรักปรำ หยุดคิดว่าเขาไม่ดีพอ หรือเขาควรถูกตำหนิ หรือควรถูกพิพากษา ฟังด้วยใจไม่มีอคติ พยายามเข้าใจเหตุผลของผู้อื่น แม้เราอาจไม่เห็นด้วย ให้อภัยแม้เจ็บปวด จำไว้ว่าความเจ็บปวดที่เรารู้สึกไม่ได้ใหญ่กว่าความเจ็บปวดบนไม้กางเขนที่พระเยซูแบกไว้เพื่อเรา สาม สังคมที่ดีเริ่มจากเรา เมื่อแต่ละคนถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว สังคมจะไม่ใช่สนามแข่งขันที่ทุกคนจะต้องชนะ แต่เป็นเครือข่ายแห่งการโอบอุ้มซึ่งกันและกันไว้ เป็นที่ซึ่งความขมขื่นจะถูกแทนที่ด้วยความเห็นอกเห็นใจ การโต้เถียงจะถูกเปลี่ยนเป็นการสื่อสารด้วยความนับถือ การปองร้ายจะกลายเป็นการสนับสนุนกัน สี่ คำท้าทายประจำวันนี้ ทุกเช้าให้ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะสะท้อนพระคุณของพระเจ้าผ่านการกระทำอะไร ทุกเย็นให้เราทบทวนว่า ฉันได้เป็นเพื่อนของใครไปแล้วบ้างในวันนี้ หรือฉันได้สร้างกำแพงขวางกั้นใครไปแล้วบ้าง เพราะการให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง ออกจากคุกที่ทนทุกข์ทรมานด้วยความเจ็บปวด และการเมตตาคือแสงสว่างที่ทำให้เรามองเห็นพระเจ้าในตัวผู้อื่น ฉะนั้นจงสร้างมิตรมากกว่าสร้างศัตรู มิตรภาพไม่มีราคาแต่มีคุณค่าเสมอทุกกาลเวลา เริ่มต้นวันนี้กับคนใกล้ตัวที่สุดก่อน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดย ศาสนาจารย์ดอกเตอร์สมหมาย คริสตจักรสตูล
อ่านโดย นราวรรณ ฉัตรภูมิสุวรรณ